วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนจริงว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะนำรถเข็นไฟฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศกันครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเช็คอิน พับรถเข็นให้เรียบร้อย ถอดแบตเตอรี่และจอยสติ๊กออกก่อนด้วยนะครับ แล้วพันแรปพลาสติกป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นได้ครับ เตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ให้ครบถ้วนนะครับ หากเป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม ต้องมีขนาดไม่เกิน สามร้อย วัตต์อาว มีสติกเกอร์บอกขนาดบนแบตชัดเจนครับ ถ้ามีเอกสารรับรองแบตจากผู้ผลิตก็ให้แนบไว้ด้วยได้เลยครับ ขั้นตอนเช็คอินให้แจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับว่านำรถเข็นไฟฟ้ามาด้วยครับ ถอดแบตพร้อมยื่นเอกสารรับรองให้เจ้าหน้าที่ดู และตัวรถโหลดใต้เครื่องได้ฟรีครับ ไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ต้องมีผู้โดยสารที่ใช้งานรถเข็นเดินทางไปในทริปด้วยนะครับ เมื่อถึงปลายทางแล้วรถเข็นไฟฟ้าของเราจะถูกส่งคืนที่จุดสัมภาระเกินขนาด รับแล้วก็ใช้งานต่อได้ทันทีเลยครับ แค่นี้ก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงเลือกรุ่นที่แบตเตอรี่ผ่านมาตรฐานของสายการบิน จะเดินทางไปที่ไหนในโลกก็มั่นใจได้ทุกไฟลท์ครับ คลิปต่อไปเราจะมาแนะนำรุ่นที่เหมาะสมกับการนำไปเที่ยวต่างประเทศ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง ต้องรอติดตามชมกันได้เลยครับ เพราะเรามั่นใจไปกับ Cruisemate รถเข็นไฟฟ้าเพื่อคุณและคนที่คุณรัก ทดลองใช้งานได้ที่ Cruisemate Center พระรามสอง ซอย หกสิบ พร้อมบริการครบ อะไหล่พร้อม ทีมงานดูแลทุกขั้นตอน หากต้องการให้นำสินค้าไปทดลองที่บ้าน สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ได้เลยครับ